สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ The Key ไขการเมืองเรื่องใกล้ตัวปีที่ ห้า นะคะ ที่เรายังคงมุ่งมั่นในการสร้างความรู้ความเข้าใจเรื่องของการเมืองการปกครองในระบอบประชาธิปไตยธรรมาภิบาล สันติวิธี มุ่งนำความรู้สู่สังคมเพื่อประโยชน์ส่วนรวม ที่ยังคงได้รับการสนับสนุนอย่างต่อเนื่อง จากสถาบันพระปกเกล้า สถานีโทรทัศน์รัฐสภา และสถานีโทรทัศน์ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก ค่ะ คุณผู้ชมคะถ้าเกิดพูดถึงเดือนตุลาคมสำหรับประเทศไทย เรามีภาพจำนะคะว่าเป็นเดือนแห่งการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองในหลายยุคหลายสมัยด้วยกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับเหตุการณ์ในวันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองห้าหนึ่งหก และวันที่ หก ตุลาคม สองห้าหนึ่งเก้า นั่นเองค่ะ ถ้าเกิดเราไปดูหลายๆประเทศทั่วโลก การเปลี่ยนแปลงทางการเมืองของเขาเนี่ยก็จะเห็นภาพการลุกฮือขึ้นมาของประชาชนเพื่อที่จะเรียกร้องประชาธิปไตยไม่แตกต่างกันกับในประเทศไทยที่เห็นภาพทั้งประชาชนและนิสิตนักศึกษาลุกขึ้นมาเรียกร้องประชาธิปไตยที่มีความมั่นคงและมีเสถียรภาพนั่นเองค่ะ วันนี้เนี่ยเราจะหยิบยกเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นในประเทศเกาหลีใต้ที่เมืองกวางจูเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม มาเทียบเคียงกันให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพแบบชัดๆนะคะ เพราะว่าในเวลานี้เกิดคำถามตามมาค่ะว่าทำไมการเคลื่อนไหวเพื่อให้มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองไปสู่ระบอบประชาธิปไตยสำหรับเกาหลีใต้เราจะเห็นการเปลี่ยนผ่านของเขาแน่นอนมีความรุนแรงเกิดขึ้นค่ะมีผู้เสียชีวิตด้วย หนึ่งร้อยหกสิบห้า คนแต่นั่นกลายเป็นหมุดหมายสำคัญที่นำไปสู่ ประชาธิปไตยที่มีเสถียรภาพที่มีความมั่นคงที่มีความแข็งแรงแต่สำหรับประเทศไทยของเราทำไมการเปลี่ยนแปลงการปกครองเหมือนกับเป็นประชาธิปไตยเพียงแค่ครึ่งใบเท่านั้นเองเรามีโอกาสที่จะปรับเอาเหตุการณ์ในกวางจูเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม มาใช้กับประเทศไทยของเราให้การเมืองของเราเป็นประชาธิปไตยแบบเต็มตัวและเต็มใบได้ขนาดไหนพักกันสักครู่ก่อนหลังจากนั้นในช่วงหน้ากลับมาคุยกันกับ The Key ของเราค่ะ
ความเหลื่อมล้ำในสังคมไทย เสมือนเป็นระเบิดเวลาที่ซุกไว้ ได้เวลามาร่วมกันปลดชนวนด้วย การกระจายอำนาจอย่างแท้จริง มาร่วมกันถอดบทเรียนเหล่านี้เพื่อเปลี่ยนอนาคตไปด้วยกัน ในงานประชุมวิชาการสถาบันพระปกเกล้าครั้งที่ ยี่สิบสอง จินตภาพใหม่ การกระจายอำนาจเพื่อลดความเหลื่อมล้ำ บทเรียนจากโควิด สิบเก้า หกถึงแปด พฤศจิกายนนี้ ณ ห้องรอยัลจูบิลี่ อาคาร Impact Challenger เมืองทองธานี กระจายอำนาจ ลดความเหลื่อมล้ำ สร้างความเป็นธรรม เสริมพลังพลเมือง สู่สังคมไทย ติดตามรายละเอียดทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เค พี ไอ ดอท เอ ซี ดอท ที เอช
คุณผู้ชมคะเป็นที่ทราบกันนะคะว่าหลายๆครั้งที่เราเห็นความคิดเห็นที่มีความแตกต่างกันทางการเมืองอะค่ะก็จะเห็นภาพการออกมารวมตัวกันชุมนุมกันเรียกร้องไม่ว่าจะเป็นในประเทศไทยหรือในต่างประเทศยกตัวอย่างเช่นสำหรับประเทศไทย สิบสี่ ตุลาคม สองห้าหนึ่งหก หรือว่าจะเป็นที่กวางจูเกาหลีใต้ในช่วงเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ทั้งสองเหตุการณ์มีความรุนแรงเกิดขึ้นแต่คุณผู้ชมคะคำถามเกิดขึ้นว่าเอาเข้าจริงๆเมื่อเทียบกันสองเหตุการณ์นี้เนี่ยบริบทเหมือนต่างกันอย่างไรบ้างแล้วทำไมสุดท้ายปลายทางถึงมีความแตกต่างกันประเทศหนึ่งมีการเมืองที่มั่นคงมีเสถียรภาพเป็นประชาธิปไตยแบบเต็มใบแต่ว่าอีกประเทศหนึ่งการเปลี่ยนแปลง นำมาสู่ประชาธิปไตยเพียงแค่ครึ่งใบเท่านั้นเองมีโอกาสหรือไม่ที่ประเทศไทยเราจะเดินหน้าไปสู่ประชาธิปไตยแบบเต็มใบแล้วควรต้องทำอย่างไรวันนี้ลองมาพูดคุยสอบถามมุมมองความคิดเห็นนะคะจากท่านรองคณบดีคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์บัณฑิต จันทร์โรจนกิจค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับคุณนัทครับ
ค่ะอาจารย์คะพูดถึงเหตุการณ์ สิบสี่ ตุลา สองห้าหนึ่งหก
ครับ
ในประเทศไทยกับช่วงพฤษภาคม
ครับ
สองห้าสองสาม ที่เกาหลีใต้ที่กวางจูเนี่ย
ครับ ครับ
จริงๆแล้วจุดเริ่มต้นมาจากการเคลื่อนไหวของนิสิตนักศึกษาทั้งสองเหตุการณ์เลยใช่ไหมคะ
ครับ ครับ ใช่ครับในประเทศไทยเนาะก็อย่างที่เราทราบก็คือมีกรณีของการเรียกร้องรัฐธรรมนูญคือต้องเข้าใจด้วยว่าในบริบทของการเมืองไทยเนี่ยมันไม่มีรัฐธรรมนูญฉบับถาวรคือฉบับที่เป็นประชาธิปไตยนะครับตั้งแต่ปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อย ถึง สองพันห้าร้อยสอง เนี่ยเป็นช่วงขัดตาทัพนะจอมพลสฤษดิ์นั่งอยู่ในอำนาจ สองพันห้าร้อยสอง ถึง สองพันห้าร้อยสิบหก นะครับมันยาวนานมากนะครับกับร่วมกับคุณถนอมกิติขจรเพราะว่า
ค่ะ
คุณสฤษดิ์ถึงแก่สัญญกรรมปุ๊บเนี่ยนะฮะจอมพลถนอมก็ขึ้นสืบอำนาจต่อ
ค่ะ
นั้นในช่วงเวลาสิบกว่าปีเนี่ยนะฮะ ตั้งแต่ สองพันห้าร้อยสอง เนี่ยถึง สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด เนี่ยใช้ธรรมนูญการปกครองมีการใช้อำนาจของนายกรัฐมนตรีตามมาตรา สิบเจ็ด ใช่ไหมฮะอำนาจบริหารอำนาจตุลาการอำนาจ ยุติธรรมเนี่ยอยู่ในมือของคนคนเดียวนะครับเพราะฉะนั้นมันก็ถือว่าเป็นยุคเผด็จการนะครับนี่พอ
ค่ะ
สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด เนี่ยมีการประกาศใช้รัฐธรรมนูญฉบับถาวรนะใช้เพียงสามปีเศษนะฮะปลายปี สองพั พันห้าร้อยสิบสี่ ก็รัฐประหารตัวเองนะฮะ สองห้าหนึ่งห้า ก็มีธรรมนูญการปกครองชั่วคราวทีนี้คนก็กลัวว่าเอ๊ะท่านจะอยู่ในอำนาจแบบเดิมอีกหรือเปล่า
อืม
นะครับเพราะนั้นอันนี้คือจุดเริ่มต้นของประเทศไทย
ค่ะ
นะครับแต่ว่าในกรณีของประเทศเกาหลีใต้หรือสาธารณรัฐเกาหลีเนี่ยของเขาเนี่ยเป็นประเทศที่อยู่ในสภาวะสงครามคือต้องนึกถึงว่าสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยจบแล้วนะฮะประเทศเกาหลีซึ่งนะฮะแบ่งกันที่เส้นขนานสามสิบแปดเนี่ยนะฮะยังไม่เลิกรบนะฮะไปปะทะกันตรงเส้นขนานสามสิบแปดเนี่ยมันก็ทำให้เกิดสองรัฐนะฮะที่เคยเป็นประเทศเดียวกัน
ค่ะ
นะฮะประเทศสาธารณรัฐเกาหลีหรือเกาหลีใต้เนี่ยก็เป็นประเทศซึ่งต้องอยู่ภายใต้นะฮะการปกครองแบบทหารเพราะว่ากลัวว่านะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่ฝั่งเหนือลุกลงมาเนี่ยมันไม่สามารถต้านทานได้ก็จะกลายเป็นคอมมิวนิสต์เพราะฉะนั้นในบริบทของเกาหลีใต้เนี่ยนะครับหลังสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยก็ต้องมีระยะเวลาของการต่อสู้นะครับทางการเมืองทั้งภายในและภายนอกบังเอิญเนี่ยในช่วงนั้นเนี่ยกระแสของการต่อสู้เรียกร้องเพื่อประชาธิปไตยเนี่ยมันเกิดขึ้นทุกเมืองในโซลก็มีในเมืองปูซานก็มีนะครับแทบทุกเมืองนะฮะ
ค่ะ พร้อมๆกันเหรอคะ
พร้อมๆกัน
รูปแบบเดียวกันด้วย
รูปแบบเดียวกันก็คือนักศึกษาเนี่ยก็เป็นพูดง่ายๆเป็นหัวหอกนะฮะเพราะนักศึกษานี่ก็สามารถที่จะ
ค่ะ
มีสถานะของการเป็นคนเรียนหนังสือมีความรู้ใช่ไหมฮะแล้วก็เชื่อมั่นว่าวิธีการเปลี่ยนแปลงโลกเนี่ยนะครับก็ต้องให้รัฐบาลที่เป็นประชาธิปไตยซะก่อน
ค่ะ
นะบังเอิญเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นในเมืองกวางจูเนี่ยคือความที่กวางจูเป็นเมืองที่ไกลจากโซล นะครับ สองก็คือว่าระบบเศรษฐกิจตอนนั้นยังมีความเหลื่อมล้ำสูง
ค่ะ
นะครับการสื่อสารมันก็ไม่เหมือนสมัยนี้นะฮะการสื่อสารก็ต้องอาศัยนะฮะ ใช้เวลาใช่ไหมฮะเหมือนเหมือนสมัยก่อนหนังสือพิมพ์ของต่างจังหวัดจะได้อ่านของเมื่อวานของกรุงเทพ
ใช่ ค่ะ
นะครับกวางจูก็เหมือนกันนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือการปะทะกันระหว่างนะฮะ นิสิตนักศึกษาในกวางจูนะฮะกับประชาชนนะกับ กองทัพของรัฐบาลซึ่งมาจากส่วนกลางนะครับในเรื่องของการเรียกร้องประชาธิปไตยนี่แหละการชุมนุมเนี่ย
ค่ะ
ปรากฏว่าทางฝ่ายรัฐบาลเนี่ยนะครับก็ตอบโต้ด้วยความรุนแรงนะฮะคนในเมืองกวางจูเนี่ยก็ทนไม่ไหว
ค่ะ
นะครับก็ทนไม่ไหวก็เลย ใช้กำลังยึดอำนาจนะจากกองทัพรัฐบาลนะฮะกองทัพรัฐบาลต้องถอยร่นออกไปทีนี้ มันหนักขึ้นก็คือว่ากองทัพรัฐบาลรู้สึกว่าเอาไม่อยู่
อืม
นะสิ่งที่เขาทำก็คือตัดขาดเมืองกวางจูจากเมืองอื่นๆ คนจะเข้าออกเมืองกวางจูไม่ได้คือล็อก
เขาใช้วิธีการยังไงคะอาจารย์
ล้อมเลยล้อมปราบล้อมทั้งเมืองปราบทั้งเมืองนะครับนั้น กรณีของกวางจูเนี่ยเจ็บจบลงด้วยการเสียชีวิตของคนนับร้อยนะครับแล้วก็สูญเสียชีวิตอย่างอย่างต่อเนื่องนะคือคือคนเราเวลาสู้กันมันไม่ได้ตายวันนั้นนะฮะมันมีหลังจากวันนั้นอีกหลายวันก็มีใช่ไหมฮะคนบาดเจ็บ
ค่ะ ทันที อาจารย์คะ อ่าแล้วถ้าเกิดว่าเราเทียบกันเป็นข้อๆแบบช็อตต่อช็อตเลยอ่ะสิบสี่
ครับ ครับ อืม
ตุลาหนึ่งหกกับพฤษภาสองสามาม
ครับ ครับ
ของกวางจู
ครับ
ความเหมือนความต่างของเหตุการณ์เป็นยังไงบ้าง
อ่า ครับ ความเหมือนก็คืออันแรกนะครับก็คือในเรื่องของเป็นระบอบการเมืองภายใต้เผด็จการทหารนะครับ เป็นรัฐบาลที่ใช้กำลังกับประชาชน
ค่ะ
นะครับแต่ว่าไอ้ปัญหาเรื่องรัฐธรรมนูญเนี่ยเขาไม่มีเหมือนเรา
อืม
นะครับปัญหาเรื่องรัฐธรรมนูญเขาไม่มีเหมือนเราในเวลานั้นนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แน่นอนนะฮะเป็นเรื่องของการต่อสู้เรียกร้องเพื่อประชาธิปไตยก็คือแก้ไขให้รัฐธรรมนูญให้ระบอบการเมืองดีขึ้น
ค่ะ
นะครับ แต่ของเราเนี่ยใช้วิธีฉีกนะฮะฉีกแล้วก็ร่างใหม่ฉีกแล้วก็ร่างใหม่ของเขาเนี่ยต่อสู้เอาต่อสู้เอานะฮะแล้วต้องเข้าใจด้วยว่าระบอบการเมืองเกาหลีเนี่ยนะฮะประธานาธิบดีเนี่ยตอนนั้นเนี่ยยังไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะนั้นพอพอระบอบการเมืองมันเปลี่ยนเนี่ยนะทุกอย่างมันเปลี่ยนไปเลย นะครับก็คือประธานาธิบดีมาจากการเลือกตั้งคุณก็ต้องตอบคำถามประชาชนใช่ไหมฮะ
ค่ะ
รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งก็ต้องตอบคำถามประชาชนเพราะฉะนั้นภายภายหลังเนี่ยเมื่อระบอบการเมืองของเกาหลีใต้มีความเป็นประชาธิปไตยมากขึ้นเนี่ย คนกวางจูก็สามารถที่จะเรียกร้องความเป็นธรรมได้มากขึ้นแต่ความแตกต่างเนี่ยมันอยู่ที่ว่า เมื่อเกาหลีใต้เนี่ยเปลี่ยนแปลงเป็นประชาธิปไตยมากขึ้นเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ประธานาธิบดีมาจากการเลือกตั้งนะฮะ ก็คือคนพวกกองทัพนะฮะยอมออกจากการเมือง นะกองทัพยอมออกจากการเมืองคือปล่อยให้มีการเลือกตั้งปล่อยให้ประธานาธิบดีมาจากการเลือกตั้งนะครับนะระบบการเมืองเกาหลีมันก็เริ่มเริ่มมีการเจรจาต่อรองได้มากขึ้น
อ๋อ ค่ะ
สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือพลเมืองชาวกวางจูซึ่งเคยถูกกระทำอย่างรุนแรงนะฮะก็เริ่มเรียกร้องนะฮะบรรดาญาติผู้เสียชีวิตบรรดาคนที่เห็นอกเห็นใจนะคนที่เข้าใจว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในกวางจูคืออะไรเนี่ยก็เริ่มมีการรื้อฟื้นให้ความเป็นธรรมคืนศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ความเป็นคนเกาหลีนะครับที่รักชาติให้กับชาวกวางชาวกวางจูนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ในที่สุดเนี่ยนะครับก็มีการเรียกร้องให้มีการตั้งคณะกรรมการสืบสวนหาความยุติธรรมนะหรือบางคนก็เรียกว่าปัจจุบันเราเรียกว่า
ค่ะ
transitional justice นี่นะฮะหลักการเนี่ยหลักการพื้นๆเลยฮะถ้า regime change นะฮะระบอบการเมืองเปลี่ยนนะแล้วเป็นประชาธิปไตยด้วยเนี่ยนะครับโอกาสที่จะฟื้นความเป็นธรรมให้กับคนที่ รัฐก่ออาชญากรรมนะฮะมันก็เป็นไปได้
ค่ะ
นะครับแต่ สิบสี่ ตุลาคมเนี่ยมันมันจบลงด้วยนะฮะมันไม่มีใครต้องเข้าคุกไงฮะ นะฮะคนตายก็ตายไปคนเจ็บก็เจ็บไปก็ตั้งมูลนิธิเยียวยาสงเคราะห์กันไปอันนี้คือคือสภาวะที่เกิดในบ้านเรา
ค่ะ อาจารย์เห็นด้วยไหมกับการที่หลายๆคนบอกว่าการเปลี่ยนแปลงในประเทศไทยเนี่ยเรายังไม่สามารถจะเดินไปถึงประชาธิปไตยเต็มใบได้สักทีแต่ว่าของกวางจูเขาเนี่ยเขาเป็นการเปลี่ยนแปลงที่นำไปสู่ประชาธิปไตยที่มีเสถียรภาพและมีความมั่นคง
นะครับ ครับ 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 ครับคือกรณีกวางจูเนี่ยต้องคือถึงทุกวันนี้นะฮะคนกวางจูก็ยังต้องต่อสู้เนาะเพราะว่าอคติที่มันสร้างกันเนี่ยมันถอดกันไม่ง่ายนะครับสิ่งที่คนกวางจูทำก็คือมีการตั้งมูลนิธิตั้งหอจดหมายเหตุนะครับและตั้งคณะกรรมการ
ค่ะ ค่ะ
ชำระประวัติศาสตร์นะฮะซึ่งอะไรก็ตามที่เบี่ยงเบนไปจากข้อเท็จจริงเนี่ยคนกวางจูเนี่ยก็ไม่ยอมนะต้องต้องไปแก้ให้ได้แล้วแล้วระบบของการกระจายอำนาจทางการศึกษาเนี่ยนะฮะเกาหลีใต้เนี่ยก็จะมีหลักสูตรแตกต่างกันไปตามแต่ละพื้นที่กวางจูก็เป็นหนึ่งที่
ยอมไม่ได้ ค่ะ
ในพื้นที่ที่เติบโตทางเศรษฐกิจมีความมีอำนาจการต่อรองใช่ไหมฮะมีอิสระในการกำหนด curriculum หรือหลักสูตรของตัวเองก็จะบรรจุเรื่องนี้นะฮะเพราะฉะนั้นเด็กๆทุกคนก็จะรู้ว่าเมืองกวางจูนี่เกิดอะไรขึ้น
แล้วสิ่งที่อาจารย์บอกไปเห็นในประเทศไทยด้วยไหมคะ
ครับ ผมคิดว่าเรากำลังเห็นความเปลี่ยนแปลงเนาะก็คือว่า ในเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยสิบหก เนี่ยมันจบลงด้วย หก ตุลา สองพันห้าร้อยสิบเก้า
อ่า
นะครับในปีนี้เนี่ยก็มีการ แสดงนิทรรศการมีการจัดเตรียมสร้างพิพิธภัณฑ์
ค่ะ
หก ตุลา นะครับซึ่งมันเกี่ยวเนื่องกันเพราะนั้นมันไม่มีทางพูดถึง หก ตุลาโดยไม่มีทางพูดถึง สิบสี่ ตุลานะครับก็คงจะต้องมีการนะฮะอธิบายกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นในช่วง สาม ปีเหล่านั้นนะครับแล้วก็แน่นอนก็คือว่า
ค่ะ
ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในสังคมไทยในช่วง สาม ปีนั้นเนี่ยนะครับมันเป็นผลพวงของระบอบเผด็จการ สิบหก ปี นะฮะอย่างน้อย สิบหก ปีจาก สองพันห้าร้อย ถึง สองพันห้าร้อยสิบหก ใช่ไหมฮะเราเห็น
ค่ะ
สาม ปีที่แบบมันบางคนบอกว่าเป็นความปั่นป่วนวุ่นวายเราก็ต้องกลับไปทำความเข้าใจซึ่งตอนนี้ผมเชื่อว่าในบรรดาคนหนุ่มสาวนะฮะหรือว่าคนรุ่นนั้นเองเนี่ยก็ให้ความสนใจให้ความสำคัญกับการศึกษาประวัติศาสตร์ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับเพียงแต่ว่าเรายังอาจจะต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งนะฮะตั้งพิพิธภัณฑ์ตั้งอะไรหอจดหมายเหตุอะไรต่างๆเพื่อที่จะเรียกร้องนะฮะคืนศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ความเป็นธรรมให้กับคนที่ต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย
ค่ะ ค่ะเอาเป็นว่าอืม ค่ะ ค่ะงั้นเราขออนุญาตพักกันในช่วงนี้ไว้ก่อน
ครับ
แล้วหลังจากนั้นในช่วงหน้าเนี่ยเดี๋ยวลองกลับมาพูดคุยกันกับท่านอาจารย์ต่อนะคะเพราะว่าหลายคนยังคงสอบถามว่ามีโอกาสขนาดไหนที่ประเทศไทยของเราเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงแล้วมีหมุดหมายที่นำไปสู่ประชาธิปไตยที่มีความมั่นคงและมีเสถียรภาพเหมือนกับที่เกาหลีใต้ในขณะเดียวกันทุกครั้งพอเวลาเจอปัญหาเนี่ยเรามักจะ พูดถึงเรื่องของการสร้างความปรองดองแต่ประเทศไทยของเราก็ต้องยอมรับเหมือนกับปรองดองไม่ได้สักทีอะค่ะมีโอกาสไหมที่จะปรองดองกันได้ถ้าเกิดจะทำให้ได้ต้องทำอย่างไรบ้างพักสักครู่ก่อนช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อค่ะ
ขณะนี้กำลังไหม้ลุกลาม
ที่ผ่านมา ประเทศไทย ต้องเจอกับหลายวิกฤต เราเหนื่อย เราล้ม เรายิ้มไม่ออก วันนี้เราเริ่มดีขึ้น แต่เรายังต้องการภูมิคุ้มกันที่เงินนับล้านก็สร้างไม่ได้ ภูมิคุ้มกันที่เรียกว่า น้ำใจ
คุณป้าครับ ให้ผมช่วยนะครับ
พึ่งพาซึ่งกันและกัน สร้างสังคมที่มองเห็นคนอื่น ภูมิคุ้มกันที่คนไทยเคยสร้างขึ้นมาเอง หลายครั้งต่อหลายครั้ง และภูมิคุ้มกันนี้จะทำให้คนไทยกลับมาแข็งแรง และยิ้มได้เหมือนเดิม ภูมิคุ้มกันประเทศไทย น้ำใจ พึ่งพาซึ่งกันและกัน สร้างสังคมที่มองเห็นคนอื่น เราช่วยกันสร้างได้ สถาบันพระปกเกล้า
คุณผู้ชมคะก่อนที่จะกลับไปพูดคุยกันกับ The Key ของเราต่อนะคะในช่วงนี้มีกิจกรรมอยากเชิญชวนคุณผู้ชมร่วมสนุกกับทางรายการ The Key ไขการเมืองเรื่องใกล้ตัวปีที่ห้าค่ะเพื่อที่จะลุ้นรับของรางวัลเป็นหนังสือโฟกัสรัฐธรรมนูญโดยสถาบันพระปกเกล้านะคะวิธีการง่ายๆเพียงแค่ตอบคำถามมาว่าเหตุการณ์ชุมนุมทางการเมืองที่กวางจูประเทศเกาหลีใต้เกิดขึ้นในปีไหนระหว่างข้อหนึ่งปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก หรือข้อสองปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ทราบคำตอบแล้วส่งมาตามช่องทางที่ปรากฏอยู่หน้าจอในเวลานี้มาร่วมสนุกกับกิจกรรมไปด้วยกันค่ะ กลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงสุดท้ายของรายการ The Key ไขการเมืองเรื่องใกล้ตัวปีที่ห้านะคะยังคงนั่งอยู่กับ The Key ของเราค่ะท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์บัณฑิต จันทร์โรจนกิจรองคณบดีคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยพร้อมกับคำถามที่อยากจะให้อาจารย์ unlock หลายคำถามเลยเมื่อสักครู่อาจารย์ถึงขั้นแบบ <laughs> ถอนหายใจอย่างแรก
ครับ
คือมีโอกาสไหมคะถนนสายประชาธิปไตยของเราอะเราจะเดินแล้วก็มุ่งหน้าไปสู่ประชาธิปไตยที่เต็มใบ
ครับ ครับ
มีความมั่นคงมีเสถียรภาพอย่างที่เราอยากให้เป็น
ครับ ครับคือหลักสำคัญนะฮะผมคิดว่าอันนี้หลักพื้นฐานทางรัฐศาสตร์เลยคือว่ารัฐที่มันจะเดินไปด้วยกันได้เนี่ยนะฮะมันก็ต้องยอมรับดุลอำนาจที่เป็นจริง
ค่ะ
นะคำว่าดุลอำนาจที่เป็นจริงก็คือว่าถ้าตราบใดก็ตามที่คนกลุ่มหนึ่งถืออาวุธนะหรือมีอาวุธรองรับเนี่ยนะฮะกับคนหนึ่งกลุ่มหนึ่งที่ไม่มีอาวุธเนี่ยมันอยู่ด้วยกันเนี่ยมันก็ต้องฟังคนที่ถืออาวุธอะ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะหรือว่ามีอาวุธรองรับนะฮะ
อืม
นั้นแต่ในสังคมโลกปัจจุบันน่ะเราไม่คุยกันด้วยอาวุธไงเราคุยกันด้วยเหตุผล เราคุยกันด้วยความอารยะ
ค่ะ
นะว่าเอ๊ะ ที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นแบบเนี้ย คำถามคือเราจะอยู่แบบนี้หรือเปล่า
อืม
นะครับเราก็ต้องขยับต่อว่าอ่ะถ้าเห็นด้วยว่ามันต้องเปลี่ยนนะครับมันก็ต้องใช้วิธีที่เป็นที่ยอมรับมากที่สุด แล้วเราจะเห็นได้ว่าเกาหลีสมัยก่อนเป็นลูกไล่ในทีมฟุตบอลนะฮะทีมฟุตบอลในเอเชียเนี่ยโสมขาวนี่แพ้ทีมไทยตลอดนะครับ
แต่ตอนนี้
ตอนนี้ไม่ต้องพูดถึงแล้วเศรษฐกิจไม่ต้องพูดถึงแล้ว
อ่า ค่ะ
สังคม การศึกษา ในเรื่องของเทคโนโลยีนะฮะเขามีรถไฟความเร็วสูงพูดเรื่องนี้อีกแล้วนะฮะเขามีทุกอย่างนะฮะที่สังคมก้าวหน้านะฮะพึงจะมี
ค่ะ
แน่นอนเขามีปัญหาภายในเนาะแต่ว่าการข้ามพ้นนะฮะความขัดแย้งเนี่ย มันต้องมีการเปลี่ยนแปลงระบอบการเมืองนะฮะเพื่อที่จะให้เนื้อนาดินของ
อืม
ประชาธิปไตยมันโตได้นะครับแล้วความปรองดองจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็คือมีรัฐบาลที่เป็นที่ยอมรับ ของทุกฝ่ายมีกติกาที่เราเรายอมรับกันได้ครับ
ค่ะ อาจารย์แล้วอุปสรรคจริงๆของเราอ่ะมีอะไรบ้างเหรอคะที่ทำให้เราไม่สามารถจะก้าวข้ามความขัดแย้งได้ไม่สามารถที่จะเดินหน้าปรองดองได้
ครับ คือผมว่าการมีรัฐบาลที่เป็นที่ยอมรับ นะฮะอันนี้คือเรื่องสำคัญที่สุดเพราะว่ารัฐบาลที่มาจากกติกาที่คนไม่ยอมรับเนี่ยมันก็ลำบากมันก็จะกลับไปสู่นะฮะ
อ่า ค่ะ
หนึ่งศูนย์หนึ่งทางรัฐศาสตร์คือรัฐธรรมนูญคืออะไรนะฮะก็ต้องเป็นแผนที่การใช้อำนาจดุลยภาพทางอำนาจของคนในสังคมเป็นแผนที่ในการใช้อำนาจว่าคุณเข้ามาสู่อำนาจได้อย่างไรนะแต่ถ้าแผนที่ในการเข้าสู่อำนาจคุณบอกว่าฟ้องแต่แรกว่าคุณเข้ามาสู่อำนาจโดยนะฮะโดยการไม่ยอมรับของคนจำนวนมาก
ค่ะ อ่า ค่ะ
หรือคุณมีระบอบการเมืองซึ่งมันมันสร้างความไม่เป็นธรรมให้กับคนกลุ่มอื่นเนี่ยมันก็ต้องเปลี่ยนตรงนี้นะครับแล้วเมื่อเปลี่ยนตรงนี้เนี่ยนะฮะสังคมยอมรับปุ๊บเนี่ยเราก็เดินต่อไปได้เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยมันมันไม่ใช่เรื่องของการหักกันอย่างเด็ดขาดคือสังคมสหรัฐอเมริกาเนี่ยมันผ่านไอ้การฆ่ากันขนาดใหญ่คนตายเป็นเป็นแสนๆนะครับในช่วงสงครามกลางเมืองเป็นล้าน
ค่ะ
นะครับ เสียชีวิตกันแล้วคนอเมริกันบอกว่าเออนะ เราไม่สามารถอยู่กันโดยการมีชัยชนะแบบเด็ดขาดไม่ให้มีคนคิดต่างเลยไม่ได้หรอกสังคมอเมริกาก็เลยต้องอยู่กันแบบว่าอ๋อผมรู้ว่ามีคนแบบคุณอยู่แต่เราจะคุยกันนะว่าเราจะอยู่กันแบบนี้จะอยู่กันอย่างไรนะครับผมคิดว่าเมืองไทยก็ต้องเรียนรู้จากประสบการณ์โลกเกาหลีใต้ก็เหมือนกันนะครับกรณีกวางจูเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มีการเรียกร้องความเป็นธรรมมาโดยลำดับมีการตั้งคณะกรรมการสืบสวนค้นหาความจริงนะฮะคือการเคารพความจริงซะก่อนว่ามันเกิดสิ่งนี้ขึ้นนะ แล้วเราอะนะฮะในฐานะมนุษย์คนหนึ่งในสังคมเนี่ยเราจะพูดกับความจริงชุดนี้อย่างไร
ไม่ว่ามันจะแบบเลวร้ายเจ็บปวดขนาดไหนก็ตาม
แน่นอน ก็ต้องเรียนรู้ผมคิดว่าสังคมไทยถ้าจะเรียนรู้เรื่องเหล่านี้ นะแล้วก็ใช้วุฒิภาวะทางอารมณ์โอ้โหเราทำกันขนาดนี้เลยเหรอ
อ๋อ
โอ้มีคนถูกฆ่าขนาดนี้เลยเหรอแล้วเขาเขามีอาวุธจริงหรือเปล่าอุโมงค์ลับมีหรือเปล่าใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
กวางจูก็โดนเหมือนกัน นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าถามผมว่าสิบสี่ตุลากับกวางจูเนี่ยมันเหมือนกันไหมมันไม่ได้เหมือนกันซะทีเดียวมันมีส่วนต่างอยู่เพราะว่ากวางจูเนี่ยโดนล้อมปราบทั้งเมืองเลย
ค่ะ อ๋อ
นะครับมันจะคล้ายๆหกตุลาหนึ่งเก้ามันจะคล้ายๆพฤษภาห้าสาม
ค่ะ
มากกว่านะฮะแล้วการการดำเนินการปฏิบัติการข่าวสารหรือ
ค่ะ
ไอ โอ กับฝ่ายตรงข้ามเนี่ยโอ้มันกระทำรุนแรงมาก คือคนเกาหลีเนาะผมคิดว่าเขาเขาเขาผ่านความทุกข์ยากมาเยอะนะการเป็นสังคมที่ถูกกระทำให้เป็นอาณานิคมในช่วงญี่ปุ่น
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
นะผมเคยไปดูสถานที่เขาเขาเอาคนรักชาติทั้งหลายมาขังมาทรมานเนี่ยโอ้โหมันดูแล้วมันเจ็บปวด ครับคือขนาดเราเป็นคนนอกเนี่ยเราเห็นโอ้โหเล่นกันขนาดนี้เลย
ค่ะ โอ้
ญี่ปุ่นทรมานขนาดนี้แล้วเขาจารึกชื่อไว้เลยว่าโอ้โหมีคนรักชาติชาวเกาหลีใต้เนี่ยจำนวนหนึ่งที่เสียชีวิตในระหว่างการปกครองของญี่ปุ่นเพียงแค่ตะโกนว่านะฮะเราเราไม่เอานะจักรพรรดิญี่ปุ่นอย่างเงี้ยนะฮะก็โดนลากโดนจับไปขังทำทันทรมานอย่างนี้เป็นต้นพอไปดูปุ๊บโอ้โหนี่เขาผ่านมาถึงขนาดนี้
ค่ะ แค่นั้นเอง ค่ะ ค่ะ
ครับ
ถ้าอย่างนั้นขออนุญาตทิ้งท้ายปิดรายการวันนี้อาจารย์คะเราอยากจะให้
ครับ
คนไทยอ่ะเรียนรู้จากเหตุการณ์ความขัดแย้ง
ครับ ครับ
ไม่อยากจะให้เดินหน้าสู่ความรุนแรงอีกแล้วไม่อยากจะให้กงล้อทางประวัติศาสตร์มันวนกลับมาซ้ำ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 อีก
ครับ ครับ ครับ
ทำยังไงดีเชิญค่ะอาจารย์
ถอยห่างกันคนละสามก้าวหายใจลึกๆฟังกันว่าแต่ละฝ่ายอยากได้อะไร
ค่ะ
นะครับแล้วตกลงกันด้วยอารยธรรมนะฮะก็คือเหตุผลที่เราคิดว่ายอมรับกันได้นะครับผมคิดว่าสังคมมันจะเดินไปด้วยเหตุผลเท่านั้นเองนะครับถ้าเราเดินไปด้วยความไร้เหตุผลอคตินะฮะโอกาสที่เราจะใช้ความรุนแรงโอกาสที่เราจะใช้สิ่งที่มันเหนือ เหตุผลมากระทำกับฝ่ายตรงข้ามเนี่ยมันจะหนักมากขึ้น
อืม
นะครับอย่างที่นำเรียนเมื่อกี้ว่าถ้าเราเรียนรู้จากเกาหลีนะฮะเรียนรู้จากสิบสี่ตุลาหกตุลาหรือพฤษภาที่ผ่านมานะครับใจเย็นๆนะฮะดูเหตุผลดูหลักการ นะฮะถอยมานิดนึงแล้วคุยกัน
อืม
เราจะอยู่กันอย่างไรเพราะมันไม่มีทางที่จะบดขยี้ฝ่ายตรงข้ามให้เหลือเพียงฝ่ายเดียวได้
อา
สังคมโลกเราเรียนรู้มาแล้ว
ค่ะ
นะครับแล้วมันจบง่ายๆเลยนะฮะ หย่อนบัตร นะฮะการคืนอำนาจการคืนการตัดสินใจนะครับให้กับคนที่เป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยก็ไปหย่อนบัตรคือนี่คือ primitive ที่สุดนะครับที่มนุษย์เราเรียนรู้ในรอบ
ค่ะ
สองพัน กว่าปีนับจากยุคกรีกเอเธน นะครับไปหย่อนบัตรแก้ปัญหาง่ายสุดเลยใครมากกว่าใครใครควรจะเป็นผู้ปกครองง่ายมากแต่กติกา มันต้องเป็นธรรม
ค่ะอาจารย์วันนี้กราบขอบพระคุณอาจารย์มากที่มาพูดคุยมาอธิบายให้เราได้เห็นภาพการเมืองทั้งในประเทศไทยและในเกาหลีใต้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะวันนี้ต้องย้ำกับคุณผู้ชมไว้เลย
ครับ ครับ ครับ
รายการ The Key ไขการเมืองเรื่องใกล้ตัวปีที่ห้าของเราเนี่ยเราพยายามที่จะปรับเนื้อหาสาระในการนำเสนอให้มีความเข้มข้นมากยิ่งขึ้นคุณผู้ชมจะเห็นภาพจะได้เข้าใจอย่างง่ายๆว่าการเมืองเนี่ยจะมีการเคลื่อนไหวอย่างไรต่อไปแล้วในขณะเดียวกันเราจะเดินหน้าพัฒนาประเทศได้อย่างไรบ้าง ความเป็นพลเมืองของเราต้องมีส่วนช่วยในการขับเคลื่อนประเทศด้วยเช่นเดียวกันติดตามรายการของเราจะทำให้คุณผู้ชมรู้สึกว่าการเมืองเป็นเรื่องที่เข้าใจง่ายเพราะอยู่ใกล้ตัวคุณค่ะหมดเวลาของรายการแล้วนะคะในช่วงท้ายนี้ยังคงฝากประชาสัมพันธ์กันไว้คุณผู้ชมสามารถที่จะร่วมกันแสดงความคิดเห็นแนะนำติชมรายการเข้ามาได้ผ่านทาง Inbox Page Facebook ของสถาบันพระปกเกล้านะคะแล้ว ยี่สิบ ท่านแรกจะได้รับของที่ระลึกจากทางรายการ The Key ไขการเมืองเรื่องใกล้ตัวปีที่ห้าค่ะคุณผู้ชมคะเพราะว่ารายการของเรายังคงได้รับการสนับสนุนอย่างต่อเนื่องจากสถาบันพระปกเกล้าสถานีโทรทัศน์รัฐสภาและสถานีโทรทัศน์ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก ในช่วงนี้ท่านอาจารย์บัณฑิตดิฉันณัชชาวีและทีมงานทุกคนลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ